ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกมสงครามปืนออนไลน์ วันนี้เราจะมาเล่นด่าน เอเรียกว่าอะไรนะ เล่นโหมดชีวเคมีนะ จะหาอะไรอ่ะ อืม เอาฮีโร่ชีวเคมีก็ได้ แล้ว เดินมันจะเล่นนานแล้ว เอา รอบที่สามเลยเหรอ เอาเริ่มแล้ว ไปลุย ไปนี่ขึ้นมาขึ้นดิ ขึ้น ขึ้น ใช่ใช่ หรือว่าเราที่จะเป็น ใครจะเป็นกัน ไม่ไม่ทำไมวะ เหตุผลใดข้าถึงต้องเป็นด้วย ข้าทำอะไรผิดมา ข้า ข้าเป็นคนผิดใช่ไหม ทำอะไรผิดแต่มาเนี้ย ใครก็ได้ข้าพระเจ้าด้วยข้าทำอะไรผิดมา ยิงมา เออจะยิงจะยิงจะ เอ้ย นี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเค มา เดี๋ยวแป๊บนึง เราเลือด เราต้องไปหาถังเขียวๆ ใช่ ถังนี้แหละ เลือดยังไม่เต็มเลย โอเค เต็มแล้ว อ้าว เอาเราไปหาฮีโร่กันมันอยู่ไหน ไอ้ตีมันอยู่เหรอ ไปด้วย นี่ เย้ ตีมันตายเว้ย ตุตีมันตาย วันนี้ก็ไม่ใช่ตาเราแล้วสินะ แอบกันดี ไปดีกว่า จะไม่แอบเขารู้ว่าเรา ต้องหาที่หลบภัย เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งหมด อย่าเพิ่งหมด ใครเป็น อันนี้เรายังไม่รู้ ผู้ใดเป็น ผู้นั้นแหละ ผู้นั้นแหละที่นอนตายอยู่ ผู้นั้นแหละที่เป็น อาจจะ ผู้นั้นแหละที่เป็น ผู้นั้นกำลังวิ่งมา ยิงผู้นั้นด้วยปืนพก ยิงผู้นั้นด้วยปืนพก อาจจะ เฮ้ย อ้าว เฮ้ย มันว้าร์ปไปตรงนั้นได้ไงวะ ยิงแม่ง มันเหลือเจ็ดเปอร์เซ็นต์เอง แล้วก็ยังพอแคสได้อยู่ ฮัลโหล อาจจะ เกือบตกว่าไม่ไปเลย เฮ้ยมันมาแล้วเอ้ยเจอ โอ้เจ็ดตอนนี้แหละเรายังไม่โดนมันฟัน เอ๊ะยังไม่โดนมันข่วน เย่ ชนะแล้ว แต่มันก็เขียน ชนะไปรอบหนึ่ง เต็มตัวก่อน เฮ้ยเขาเล่นแค่สามคนเนี่ยมาเล่นยังไงวะ มา สิ่งที่สำคัญของเราก็คือตรงนี้นี่เอง ถ้าเราอยู่ใกล้ตรงนี้เราก็ต้องขึ้นตรงนี้กับผีครับ เฮ้ยแม่เราไม่มีผี คุยกับตัวเองไว้ก่อน สวัสดีเพื่อน เรารู้จักกันไหม เฮ้ยเราไม่เป็นเว้ย เราไม่เป็น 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 ใครเป็นเดี๋ยวยิงให้ตายเลย เรื่องหมอเนี่ยครับคนที่เป็นผีก็เวลาโดน คนยิงตายแล้วก็จะเกิดใหม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดฟันคนไม่ได้ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่า ไอ้ผีตัวเนี้ยครับที่ผมใช้ปืนชี้เนี่ย มันไปข่วนคนได้แล้วถ้าเกิด คนมันจะมีชุดอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรมันป้องกันไอ้เนี่ย จากพิษไอ้ของไอ้เคมีไอ้ผีนั่นน่ะ เขาก็จะ ไม่ไม่เป็นผีครับ แล้วถ้าเกิดตัวนั้นมันข่วนอะไรซ้ำครับ นั่นแหละครับ ยิงแม่งก่อนจะพึ่งพูด เขาถ้าผีตัวนั้นนะมันข่วนซ้ำครับคนนั้นเขาก็เป็นเลย เป็นแน่ คนอะไร เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะอ๋อ เฮ้ยเพื่อนนายอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่งมันมาแล้วใช่ไหมอ่ะ ยิงปังปังเนี้ย นะ มีการควงปืนด้วย อันนี้มันหนักมากเลยเนี่ย อุ้ยเกือบตก เพื่อนเราอยู่ด้วย อ้าวเฮ้ยหายไปไหนแมะ What อะไรกันแน่วะนะ งงนะ อ๋ออันนี้ อ้าว what the เขาตกไปทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนนายขึ้นมาเร็วนายขึ้นมา เดี๋ยว มันเกิดอะไรขึ้นวะงง หนึ่งเราจะพึ่ง คนอื่นมันหายไปไหนหมดนะ เราก็อยู่อย่างนี้แหละ นี่ ที่ปืนเราเหมือนกันสามคนเลย เรามายิงกันเอง ที่ปาก โอ้ย ไม่กล้าลงไปว่ะเฮ้ยเอ้ยเอ้ยมันตามเว้ย ยิง ชิปชิปแล้ว มันเริ่มไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่แล้ว ใครวิ่งอุ้ย งั้นชนะอ๋อหมดเวลา หมดเวลาเฉย ไปต่อหนึ่ง ดูก่อนแบตเหลือสี่ ทันมั้ย หนึ่งใครเป็นไม่รู้ อะไรเนี่ย The Forest อะไร อะไรไม่ได้เล่นเกมนั้นมันคอมคอมอะไรเนี่ย โอ้โหทีนี้เรามาเล่นไทยกันอ๋อ เฮ้ยมันขึ้นมาหลายเฮ้ยเราจะฆ่ามันให้ได้ เราจะฆ่ามันให้ได้เราจะฆ่ามันให้ได้ เฮ้ยไปไอ้ชี้ ตาย อะไรเนี่ยเฮ้ย จริงดิ ปืนดิมันโหดปืนอันเนี้ย จำได้อยู่ อย่างนี้แหละอือฮือ นี่วิธีหนึ่ง กระโดดฟันแม่ง นี่เป็นไง นี่นี่อ้าว เอาเอา ไปเลยอย่างนั้นแหละเพื่อน เราก็มาหาฮีโร่กัน ผู้ใดคือฮีโร่ เดี๋ยวเราจะเก็บเอาไว้เพิ่มค่า เอ พี ฮีโร่ไหนอะ ฮีโร่เพื่อนยาก อะไรเนี่ย ไม่ฟันแม่งเลยอ้าวเฮ้ย เดี๋ยวเล่นเนี้ยเดี๋ยวจะจบละ เออ ขอ ขอลา ก็ขอจบคลิปอย่างนี้ครับ แล้วถ้าใครใครแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ติดตามหรือกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ